อ่านะครับนักเรียนวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึง เรื่องของ น้ำหนักแสงเงากันนะครับอ่ะ วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้ก็มีดินสอนะครับดินสอสำหรับวาดนะครับดินสอ สอง บี นะครับ เป็น อุปกรณ์หลักเลยแล้วก็ ยางลบนะครับนักเรียน หัวใจ สอง บี นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย การวาดน้ำหนักแสงเงาเนี่ย โดยการใช้ดินสอเนี่ย นะครับ หรือพูดภาษาอังกฤษอังกฤษว่าคือการ drawing นะครับ การสเก็ตภาพการลงน้ำหนักแสงเงาการ drawing โดยใช้ดินสอนะครับ อ่ะ สำหรับ ภาพที่จะลงน้ำหนักแสงเงาที่ว่าง่ายที่สุดก็คือภาพของวงกลมนะครับ ให้นักเรียนลองวาดวงกลมลงไป นะครับอ่ะ วาดลง ในกระดาษนะครับ อ่ะ ไม่กลมก็ทำให้มันกลมสักนิด อ่ะ ไม่กลมก็เกือบกลมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย การให้น้ำหนักแสงเงานะครับ เราระบายเนี่ยให้เป็นเส้นนะครับโดยใช้น้ำหนักของมือ นะครับ กำหนดเลยกำหนดแสง เข้าจากทางนี้นะครับแสงเข้าทางนี้ เงาตกกระทบก็จะต้องทางนี้นะครับอ่ะ เอาง่ายๆก็คือรูปของวงกลมนะครับ อ่ะการไล่น้ำหนักแสงเงาเนี่ยกวางก็จะใช้ดินสอ สอง บี เนี่ยระบายเบาๆนะครับ ทำเฉียงให้เป็นเส้นนะครับ วิธีการ ไล่น้ำหนักนะครับ เราทำชั้นแรกก่อนนะครับ ชั้นแรกไปทั่วทั้งภาพ ค่าน้ำหนักนะครับ ฝึกใช้ดินสอ สอง บี นะครับในเรื่องของน้ำหนักแสงเงาในวันนี้นะครับ ฝึก drawing ภาพนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ นักเรียนเห็นเห็นเส้นไหม มันจะเฉียงสี่สิบห้าองศาคราวนี้ครับ เราก็ ใช้น้ำหนักของมือเนี่ยระบายนะครับระบาย โดยดินสอก็จะไปสี่สิบห้าองศาแบบนี้ครับนักเรียน อ่ะ กว่าก็จะระบายนะครับ ไอ้ตรงที่เป็นแสงเข้าตรงกลางนี้ อ่ามันจะ อ่อนกว่านะครับ อ่อนกว่ากับเงาตกกระทบ แต่ตอนเมื่อกี้มันคือน้ำหนักแรกนะครับนักเรียน ตอนนี้กวาก็กำลัง ไล่ไปนะครับอ่าน้ำหนักที่สอง นะครับ เดี๋ยวที่มันออกนอกกรอบเดี๋ยวเราค่อยเอาอย่างลบลบเอาก็ได้นะครับ แต่ทางที่ดีคือระวังนะครับอ่ะ น้ำหนักที่สองเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เพิ่ม แรงกดไปนิดนึงนะครับอ่ะกวาก็จะเริ่มจาก ข้างล่างแล้วไปหา <coughs> ข้างบนนะครับ กวาจะเริ่มจากข้างล่างแล้วนะครับ อ่ะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็น น้ำหนักของเงาตกกระทบนั่นเอง อ่ะ พอขึ้นไปข้างบนเราก็บางๆไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูแบ่งอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มเพิ่มน้ำหนักอีก นะครับ ข้างล่างอีก ให้ลองฝึกกับ สอง บี ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยใช้ ดินสอ อี อี นะครับ เราเอารูป ของวงกลมเนี่ยครับนักเรียนเป็นการฝึกในการไล่น้ำหนักนะครับ ก่อนที่จะไปไล่น้ำหนักผลไม้อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้มกว่านะครับเพราะ แสงมันเข้าทางนี้นะครับ ตรงนี้คือเงาตกกระทบนั่นเอง อ่ะรูปวงกลมลูกเดียวแต่ก็ ใช้เวลานานนะครับนักเรียน ทำเหมือนระบายสีไม้เลยครับ แต่ที่จริงคือการดรออิ่งกับดินสอนั่นเอง นะครับ การไล่น้ำหนักกับดินสอนั่นเอง ตรงนี้จะเข้มกว่าเพื่อนเลยนะครับ เห็นไหมครัวก็ จะไล่อยู่ประมาณแค่ตรงนี้ตรงนี้ครัวแทบจะไม่ยุ่งเลยนะครับเพราะ แค่บางๆเฉยๆนะครับ ตรงนี้จะเข้มนะครับอ่า ในน้ำหนักไปนะครับ มาที่เข้มก็ ใช้แรงข่มนิดนึงนะครับ มันจะเห็นอยู่นะครับว่าเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ ที่ขอบ เห็นไหมครับ มันจะดู ทางนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมน้ำหนัก แต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บอีก นะครับ เห็นไหมครับ แสงจะเข้าทางนี้นะครับทางด้านบนแล้วก็ ทางนี้จะเป็นเงาตกกระทบนะครับมันก็จะเข้ม อันนี้ครัวแค่ วาดกับ ดินสอ สอง บี นะครับ แต่ตามที่จริงเนี่ยการไล่น้ำหนัก ด้วยดินสอเนี่ย ก็จะไล่กับ ดินสอ อี อี นะครับแต่ว่าครูอยากให้นักเรียนลองฝึกกับ สอง บี ดูก่อนนะครับอ่ะเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บดูที่ตรงไหนที่ว่ามันยังไม่ละเอียดอยู่ก็ใส่เพิ่มไปนะครับ ความกลมกลืนเนี่ย ทางนี้จะอ่อนอ่อนและมาหาเข้มนะครับ ไอ้ส่วนเงาตกกระทบอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทีหลังนะครับ แต่ในรูปของวงกลมเนี่ย เราจะต้องให้ ค่าน้ำหนักการไล่น้ำหนักด้วยดินสอก่อนนะครับน้ำหนักแสงเงานะครับ การ drawing ในวันนี้นะครับ นักเรียนลอง ฝึกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการวาดหุ่นนิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นฐานในการวาดผลไม้ผักผลไม้ แม้แต่รูปของหน้าคนนะครับที่การวาดโดยใช้ดินสออย่างเดียวนะครับ วันนี้เราฝึกกับดินสอ สอง บี ดูก่อนให้รู้จัก น้ำหนักของมือนะครับ นักเรียนลองลองฝึกตามครู ดูก่อนนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ย ทำเหมือนครูอานะครับให้วาดวงกลมคนนั้นละหนึ่งวงนะครับแล้วก็ ไล่ น้ำหนักแสงเงาโดยใช้ดินสอ สอง บี ที่ครูอาใช้นี่นะครับ อ่ะ สอง บี นะครับ ลองใช้ ดินสอ สอง บี นะครับ <coughs> ลองวาดวงกลมแล้วก็ไล่น้ำหนัก แสงเงานะครับ อ่ะ คนละหนึ่งรูปนะครับ สำหรับวันนี้ครูอาขอจบ การ ให้แสงเงาโดยใช้ ดินสอเพียงแค่นี้นะครับหรือการ drawing นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะครับ นักเรียนสำหรับวันนี้นะครับ อ่ะ ในการไล่น้ำหนักแสงเงาเนี่ย มันก็เหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ของป สี่ ครูอาก็จะสั่งให้ลูกเนี่ย ทำวงกลมหนึ่งลูกอ่าหนึ่งรูปนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทำ อย่าเล็กจนเกินไปนะครับดูความเหมาะสมของกระดาษด้วยนะครับนักเรียน อ่า ทำเสร็จแล้วเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วส่ง นะครับ กำหนดนะครับอย่างละหนึ่งรูปนะครับวงกลมและก็สี่เหลี่ยมนะครับโดยไล่น้ำหนักแสงเงาเรากำหนดแสงเข้าเองเลยนะครับว่า จะเข้าทางไหนแต่แสงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าทางมุมบนด้านซ้ายนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับนักเรียน วงกลมและก็สี่เหลี่ยม สำหรับวันนี้นะครับ ว่าขอ จบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ